สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของบทที่สามนะคะ ชื่อเรื่องว่า เพื่อนกันนะคะ โดยคุณครู Rungthiwa ตำรารัมย์นะคะ โรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์ วันนี้มีพี่แอนนาและก็พี่เอลซ่านะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ลูกช้าง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ลูกช้าง ชู ชออูชู จ้อง จอองอจองไม่โทจ้อง ร้อง รอองอรองไม่โทร้อง เรียก รอเอียกอเรียก เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน เด็ก ดอเอะกอเด็ก พา พออาพา ไป ปอไอไป ตัว ตออัวตัว โต ตอโอโต เรา รอเอาเรา กัน กออะนอกัน เป็น ปอเอะนอเป็น แอ๊กแอ๊กนะคะ อแอกอแอกไม่ตีแอ๊ก อ่านว่าแอ๊กแอ๊กเป็นเสียงร้องของช้างนั่นเองนะคะ มาดูภาพนี้นะคะก็จะมีช้างกำลังทำอะไรกับหอยทากคะลูก กำลังมองหรือกำลังจ้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าจ้องพร้อมๆกันนะคะ จอองอจองไม่โท จ้องนะคะ เก่งมาก เพื่อนกัน เพื่อนกัน ภูผาพาใบโบกใบบัว ไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูหัวข้ออธิบายเพิ่ม เติมความรู้นะคะ พยัญชนะเด็กๆก็อ่านไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้อ่านพยัญชนะนะคะ ขอ อ่านว่าขอ ฉอ อ่านว่าฉอ ถอ อ่านว่าถอ ผอ อ่านว่าผอ สอ อ่านว่าสอ หอ อ่านว่าหอ งอ อ่านว่างอ ชอ อ่านว่าชอ พอ อ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอ อ่านว่ามอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่ารอ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ วอ อ่านว่าวอ นะคะ สระที่เราจะไปเรียนรู้ในบทนี้ก็จะมีสองสระนะคะลูก เอ สระเอ อ่านว่า เอ สระแอ อ่านว่า แอ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่านเลขไทยนะคะ ไก่มีทั้งหมดหกตัว หก อ่านว่า หก เจ็ด อ่านว่า เจ็ด แปด อ่านว่า แปด เก้า อ่านว่า เก้า สิบ อ่านว่า สิบ นะคะ เก่งมาก เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการอ่านแจกลูกนะคะ พยัญชนะมาบวกกับสระเอนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกัน เวลาที่เด็กๆอ่านอย่าลืมเอานิ้วชี้พยัญชนะแล้วก็ชี้สระด้วยนะคะ กอเอเก ตอเอเต ปอเอเป ชอเอเฉ หอเอเห ลอเอเล วอเอเว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสระแอกันบ้างนะคะ เหมือนเดิมใช้นิ้วชี้พยัญชนะแล้วก็ชี้ที่สระด้วยนะคะ กอแอแก จอแอแจ อแอแอ ชอแอแฉ หอแอแห พอแอแพ ลอแอแล เก่งมากเลยค่ะ อ่ะเรามาดูการอ่านสะกดคำนะคะ เก กอเอ กอเอเก เห หอเอ หอเอเห เร รอเอ รอเอ เร แต ตอแอ ตอแอ แต แฉ ฉอแอ ฉอแอ แฉ แล ลอแอ ลอแอ แล นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านทีละคำพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะคะ อ่ะ พี่โอลาฟนะคะ พี่แอนนาแล้วก็พี่ลิซ่า อ๋อ พี่เอลซ่านะคะ ลูกจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำที่เป็นสองพยางค์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ จอไอใจ ดออีดี ใจดี มออีมี ตออาตา มีตา ขออาขา กอเอเก ขาเก หอเอเห มออามา เหมา หออาหา ปออูปู หาปู ดออูดู ลอแอแล ดูแล จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน หออะนอหัน ปอไอไป หันไป เก่งมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ชื่อเรื่องว่าเพื่อนลูกช้างนะคะ เดี๋ยวเราดูภาพนะคะลูก จากภาพเด็กๆก็จะเห็นมีใบโบกแล้วก็ใบบัวกับภูผา แล้วก็เพื่อนๆที่มาเล่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู บรรทัดที่หนึ่งพร้อมๆกัน เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้างนะคะ สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นแบบฝึกหัดระบำเสียงสัตว์นะคะ หน้านี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะลูก ไปฝึกอ่านระบำเสียงสัตว์มานะคะ แต่ก่อนที่จะฝึกอ่านนะคะ เด็กๆจะต้อง เติมคำลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดร้องอย่างไรนะคะ สัตว์ที่เด็กๆเห็นในเพลงระบำเสียงสัตว์นี้ก็จะมีนกนะคะลูก มีวัว มีไก่ มีแมว มีกา แล้วก็มีช้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเติมให้คุณครูหน่อยว่า การ้องเสียงแบบไหน ไก่ร้องเสียงแบบไหน แมว วัว ช้าง สัตว์แต่ละชนิดร้องแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างชนิดที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ นกบินมา ทำหน้าเป็นนก หัวมันผงก ร้อง จิ๊บจิ๊บจิ๊บนะคะ แสดงว่าเสียงของนกก็คือเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บนั่นเองนะคะ แต่ว่าเสียงของสัตว์ข้ออื่นๆ เดี๋ยวคุณครูยังไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกทำก่อนนะคะ เขียนลงไปในสมุดภาษาไทยนะคะลูก แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอการอ่านเรื่องระบำเสียงสัตว์มาด้วยนะคะ อ่ะสำหรับคาบนี้นะคะก็ เดี๋ยวเรามาจบกันแค่นี้นะคะ ลูกเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในบทถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ